สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเจอกับ XMAX สามร้อย หลังจากที่รถเราไปเกิด อุบัติเหตุมา ตอนนี้เราได้ซ่อมใกล้จะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่จริงๆท่อน่าจะ ตอนนี้ที่คนเห็นท่อเป็นอย่างเงี้ย คือท่อมันใกล้จะมาละ เดี๋ยวเรามา ดูของกันคร่าวๆอ่ะ มีสี สีใหม่นะ คนจากแดง จากรถเดิมสีแดงนะ เป็น ม่วงนะ ม่วงชมพูนะทุกคน แล้วก็มีโช้ค เอส พี เอ็น เห็นนะ เอส พี เอ็น สี่ศูนย์สอง สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นตัวใหม่นะทุกคน ปีนี้เลยโช้ค แล้วก็มีแคร้ง แคร้งเครื่องกับจาน เห็นไหม แคร้งเครื่องกับจาน ก็มี แล้วก็มีชามปรับองศาทุกคน มีแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็มา รีวิวขี่กัน หน่อย เฮ้ย วันนี้เราไปเติมมันกันทุกคน แล้วก็ไปถ่ายเอกสาร ช่วงนี้โควิดนะ ระวังกันด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ ใน ม.ศิลปากรนะทุกคน มหาลัยศิลปากรนครปฐม จริงๆเราถ่ายคลิปกันแล้วแหละ คลิปหนึ่งแต่เรา ประเมินมาแล้ว มันไม่ได้อะทุกคน ไม่สวยเราก็กลับมา ตอนแรกก็จะเป็นมุมมองกล้อง แต่มุมมองไม่ได้อะทุกคน วันนี้เอารถไปเติมมันกัน แล้วก็มารีวิว มี ทุกมีคนอยากให้เราออกมาขี่ให้ เอาออกมาขี่อะทุกคนให้ ขี่เล่น ครับ นี่ ยี่สิบเก้าจุดเก้านะทุกคน ค่าเฉลี่ย ควรรีทุกครั้งประมาณ สองสาม วันนะทุกคนก็รีที แล้วก็คันนี้ก็คือ โหลดหน้าสองนิ้วนะทุกคน แต่ขี่ขี่พุ่งสองคนมาเนิน เนินที่เราเด้งเมื่อกี้มันน่าจะคลูดนะ แต่นี่ไม่รูด เพราะว่าเราขี่คนเดียว ตัวเราเบาด้วยแหละ ไป ไป เอ้นะทุกคนรถ ปรับองศาใหม่ อ่าเอารถไปเติมน้ำมันกัน นี่เราไม่ได้ขี่คันนี้แบบนานมาก ประมาณสองเดือนนะทุกคนรถคันนี้ก็จะเสร็จอะ สองเดือน <laughs> ตอนนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าก็ก็ ตอนนี้เราได้เลิกออกแล้วออกมาวิ่งได้แล้ว ก็คือตอนนี้รถวิ่งได้แบบ อย่างดี ฟ้าบจอดตรงนี้ดีกว่า ว่า ฮึบ แต่เราเราไปเติมมันกันทุกคน นี่ไฟสาม สองหนึ่งไป เพราะเราเราเราไม่กล้าตัดหน้ารถกระบะนะคน เราเพราะเราเราจะขึ้นขวาไง ไป เติมมัน ดูท้องฟ้าแบบโอ้ เหมือนจะตกก็ไม่ตกนะ ฟ้าฝนแปรปรวน ไป เติมมันดีกันดีกว่าอยากที่ไม่ได้เติมกันมานาน สองร้อยเก้าสิบ เจ็ดจุดแปดเก้าลิตร สามหกจุดเจ็ดหก ค่ะเราจะขึ้นขวานะทุกคนเพราะว่าเราจะกลับรถ ไปถ่ายเอกสาร เกือบแปดลิตรนะทุกคน ไป ปั๊บขอสักหน่อยเถอะ เฮ้ยเลย ไปถ่ายเอกสารหน่อย แต่ตำรวจมองด้วย จงเคยเซเสือใช้ได้เดี๋ยวเราขอเวลาถ่ายเอกสารแป๊บนึงทุกคน ไปทุกคน เล็กหน่อยเล็กหน่อยเด็กมอง <laughs> ไปทุกคน ฝนเหมือนฝนจะใกล้จะลงเม็ดแล้ว คลิปนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะทุกคนสำหรับเรา มาทำให้ ทุกคนหายคิดถึง แต่ก็น่าคิดว่าคนคิดว่าปิดคลิปแล้วสิ ยังเรายังไม่ปิดหรอก ป่ะ เพราะเราจะต้อง กลับบ้าน พาทุกคนไปสนุกสักรอบอะโอ้ ฝุ่น ฝุ่นไม่ว่ารถเยอะเลย ทุกคนช่วงนี้ก็โควิดอะเนาะ อันตรายมากไปไหนมาไหนก็ ใส่แมสพกเจลล้างมือกัน เพื่อความปลอดภัยเนาะไม่มีใครอยากติด รถเยอะมากเลยทุกคน ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ วัคซีนก็ก็มีแล้วแต่ก็คนก็ฉีด มีเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วนะคน แต่ก็ต้องคอยระวังตัวเองด้วย ปลอดภัยไว้ก่อน เป็นไปได้ก็ไม่ต้องออกนะทุกคน ออกจากบ้าน แต่มันก็คนบางคนเขาหาเช้ากินค่ำมาเนาะ ก็ต้องไอ้นี่หน่อย ออกแต่ก็ต้อง ป้องกันตัวเองอะนะทุกคน ป้องกันตัวเอง สวมแมสมีเจลล้างมือ เป็นไปได้มีถุงมือด้วยก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้น เราอย่างเราเราก็พกนะแมสก็เจลล้างมือเนี่ย ใส่อยู่ในหมวกกันน็อกเราก็ใส่เพราะว่ามัน นครปฐมที่เราดูล่าสุดล่าสุดมันสี่ร้อยกว่ารายแล้วตัว โควิด เพื่อความปลอดภัย ของตัวเราด้วยและคนในบ้านด้วยเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะเนาะ Safety ถ้าใครที่เป็นติดโควิดก็ขอให้หายเร็วๆ ขอให้หายจากโรคนี้เร็วๆ จะได้แบบใช้ชีวิตกันแบบปกติ สักที ใช่ แต่เราจัดให้สัก หนึ่งชุด ก่อนที่จะลาไป ลมแรงมาก แทบปลิวเลย ทุกคนสงสัยแล้วทำไมคลิปเราไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เพราะไม่ค่อยอะไรเราคอมเรามันตัดไม่ไหวอะทุกคนเราคอมเก่าไง เราก็จะทำเรื่อยๆ ตามกับสภาพอุปกรณ์ที่เรามีอะเนาะ ทำเรื่อยๆ ไหวแค่ไหนก็ เพราะว่ากว่าจะอัปโหลดคลิปอะทุกคนกว่าจะ export อะมันประมาณเกือบชั่วโมงอะแต่ละคลิปอะบางครั้งก็ชั่วโมงกว่า บางครั้งก็ไวมากเกินอะ นี่ ขอบคุณที่เข้ามา ไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กิ๊งๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย โอ้ยรถใครอ่ะโอ้ตกใจเลย นึกว่ารถใครดัง <laughs> นึกว่ารถใครดัง หลอนเลยครับ คลิปนี้มีอะไรบ้างก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้กัน เป็นกำลังใจในคลิปต่อไป อาจจะลงไม่บ่อยแต่ก็จะ เขาจะพยายามลงนะ แต่ว่าจะ จัดสักหน่อยปะ ไป ยกพอแล้วคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครั้งหน้า ขอบคุณที่เข้ามาดูนะแล้วก็ลากันไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน